ช่วยฝั่งที่ ถูกกระทำ ถ้าฝั่งไหนเขามีพรรคพวกเยอะเราไม่เข้าไปยุ่งเพราะเขามีคนมีสีเข้าไปช่วยแต่ถ้า เขาไม่เข้าใจเขาเป็นคนไม่มีใครเรายื่นมือช่วยทันที
ด่วนมากครับตอนนี้คุณผู้ชมพอดีจะมีคนบุกมาที่บ้านหมอปลานะฮะ แก๊งวัดม่วงอะไรเงี้ยนะฮะพอดีให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวอยู่ ฝากเข้าไปดูเพจผลิตดีนะฮะ ใน Facebook นะครับพอดีหมอปลาให้สัมภาษณ์
คือไม่ มันไม่ขนาดนั้นคืออย่างเคสของบาสที่เราพิจารณาดู
ทีมงานผู้สื่อข่าวเพจผลิตดีนะฮะ
เราเห็นแล้วว่า
กรณีเด็กวัดม่วงจะบุกมา
น้องแค่สาวแค่แม่มีแค่แค่สามคน
วันนี้นะฮะ ก็ลองจับตาดูอยู่ว่า
พี่น้องไม่มีเลย
จะบุกมาจริงหรือเปล่านะฮะ
นะ แล้วสิ่งที่เราเห็นน้องทำไปเนี่ย ผมถามว่าถ้าเป็นผมนะ
ตามตอนนี้เข้าไปดูในเพจผลิตดีนะครับ
ใจ ไม่กล้าออกไปแต่น้องก็บอกว่าถ้าน้องก็โดนแน่นอนเพราะมันมาขนาดนั้น
ใน Facebook นะครับใน Facebook ผลิตดีนะครับ Facebook ผลิตดีนะครับหมอปลาให้สัมภาษณ์กรณีเด็กวัดม่วงจะบุกมาวันนี้นะฮะ
แต่ถ้าเป็นผมผมไม่รู้แล้วว่า การสังคมทำไง ผมเลือกเด็กคนนี้ ที่ว่า เฮ้ย เด็กคนนี้มันทำไปเพราะอะไร มันปกป้องคนที่มันรักมันกลัวคนที่มันรักเนี่ยจะคอยมาเดือดร้อนกับมัน เพราะสิ่งที่มันมีเรื่องน่ะมันมีเรื่องกับ
เขาขู่ว่าเขาจะบุกมาวันนี้นะฮะ
ไม่ใช่ว่า มีเรื่องกับคนรักมันเป็นเรื่อง
เขาบอกวันนี้ภายใน
ไร้สาระ
24 ชั่วโมงวันนี้เขาจะบุกมาทีนี้
ทดสอบ
ก็หมอปลาให้สัมภาษณ์นักข่าว
บาสเป็น กับ
ทางเพจผลิตดี
การกดจะเล่าว่าจะฟังน้องที่เรา
ใน Facebook อยู่นะฮะคุณผู้ชม
เฮ้ยมันคืออะไรวะสังคมมันคืออะไรนี่คือแต่วันแรกอะ ที่มันมีการกล่าวหา
ฝากเข้าไปติดตามในเพจผลิตดีนะฮะตอนนี้
ผมก็ไปฟัง ฝั่งนั้นเลยนะเพราะผมคิดว่าฝั่งนี้ไม่มีสิทธิ์พูดเลย
ฝากเข้าไปติดตามในเพจผลิตดีนะฮะว่าหมอปลาเขาพูดว่ายังไงเขาจะรับมือยังไง
แต่ผมไม่เลือกฝั่งเขาเนี่ยถามว่าทำไมไม่เลือกฝั่งเขา
หมอปลาจะรับมือยังไงแล้วจุดยืนหมอปลาจะทำยังไงต่อไป
เพราะเราเจอคำพูดบางอย่างเฮ้ย ที่มันพูดเนี่ยตอแหลชัดๆเลย
พิมพ์ภาษาไทยครับผลิตดีครับคำว่าผลิตดีพอพานลอลิงสระอิตอเต่าดอเด็กสระอีครับผลิตดีภาษาไทยครับค้นหาเลยครับเจอเลย น่าจะมาปั่นนะฮะน่า
คือ
จะมาปั่นให้แบบ
โดนมา
กลัวเสียประสาทอะไรเงี้ยครับตอนนี้มันเป็นเรื่องด่วนทีนี้ นักข่าวเขาไปทราบข่าวมาก็ ขอสัมภาษณ์หมอปลาเลยว่าคือคืนเนี้ยที่บ้านนี้จัดงาน เราจัดงานกันใช่ไหมฮะคืนนี้คือที่บ้านเราจัดงานกันใช่ไหมฮะทุกคนทราบใช่ไหมแต่ว่าเขาขู่ว่า ภายใน24ชั่วโมงของวันนี้นะฮะเขาจะมา เอาเจ้าบาสให้ได้ ทีนี้นักข่าวเขาเลยไม่สบายใจเขาเลยขอสัมภาษณ์ว่าหมอปลา ต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงจุดยืนหมอปลาเป็นยังไงจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยนะครับ
เนี่ยน้องสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวช่วยตนเองได้
ไปติดตามในเพจผลิตดีนะครับผมลงสัญญาณก่อนไปติดตามในเพจ
จนน้องสามารถ
Facebook ผลิตดีนะครับ
ตัวเองได้แต่น้องคิดว่าน้องสามารถคุ้มกันตัวเองได้น้องจะอยู่กับหมอปลาจนหมอปลาตายก็ได้น้องก็ซีเรียสเลยเพราะ
ฝากเข้าไปแชร์กันหน่อยสวัสดีครับ